สวัสดีครับ เปิดตัวแล้วครับกับ HONOR แปดสิบ Series นะครับ อันนี้ก็รอลุ้นเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าซีรีส์ เจ็ดสิบ นี่ได้รับการตอบรับที่เรียกว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับตัว HONOR แปดสิบ Series มีทั้งหมดด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ มาดูกันเลยว่าแต่ละรุ่นเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว HONOR แปดสิบ ธรรมดาก่อนนะครับสำหรับซีรีส์นี้เราจะเน้นกันที่ความบางและเบาเหมือนตัว เจ็ดสิบ เลย ตัวเครื่องมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม มีความหนาเพียง เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้น หน้าจอเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับ เป็นหน้าจอแบบขอบโค้ง refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพัน nits และตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม dimming อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เลยทีเดียว สำหรับ part กล้องนะครับ เป็นกล้องแบบ สาม ตัวกล้องหลักนี่เรียกว่าอลังการมาก หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มีขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดห้าหก นิ้วนะครับ สามารถทำ pixel binning แบบ สิบหก ไป หนึ่งนะครับ ได้ขนาดพิกเซลใหญ่ถึง สองจุดสองสี่ ไมครอนเลยทีเดียว กล้องตัวที่ สอง เป็นกล้องมุมกว้าง ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และกล้องตัวสุดท้ายเป็นกล้อง macro สอง ล้านพิกเซลนะครับ ฟีเจอร์เด่นของเขาคือตัว เอ ไอ Vlog นะครับ ตัวนี้ก็คือเวลาเราถ่ายวิดีโอเขาจะทำการ detect อัตโนมัติว่าควรจะใช้โหมดไหนในการถ่ายนะครับ ก็จะมีโหมดที่เขาสามารถเปิดให้อัตโนมัติเนี่ยก็จะมีตัวโหมด เอช ดี อาร์ ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมกับอัลกอริทึมใหม่ของเขา Raw เอช ดี อาร์ สองจุดศูนย์ ที่ให้ภาพที่สวยงามกว่าเดิม แล้วก็จะมีตัวโหมด Portrait Video ก็คือทำภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองแต่เป็นเวอร์ชันวิดีโอนะครับ แล้วก็มีตัว Multi Camera ก็คือถ่ายทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมๆกัน และสุดท้ายก็เป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่าเด่นมาตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับ คือตัว เอ ไอ Focus Tracking ก็คือเราสามารถล็อกโฟกัสที่คนแล้วตัวระบบ Auto Focus จะติดตามให้อัตโนมัติแม้ว่าคนจะเดินออกจากนอกเฟรมและเข้ามาใหม่ก็ยังสามารถทำงานได้ ส่วนกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ด้านประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตตัว Snapdragon เจ็ดแปดสอง จี ตัวนี้จะเป็นชิปเซ็ตรุ่นใหม่จาก Qualcomm ที่มาสานต่อตัว เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus ที่อยู่ใน HONOR เจ็ดสิบ นั่นแหละครับ แรม แปด กิกะไบต์ แล้วก็พื้นที่เก็บข้อมูลอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการตัวใหม่ของเขาเลยเพิ่งเปิดตัวคือ Magic โอ เอส เจ็ดจุดศูนย์ แบตเตอรี่มีขนาด สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วที่ หกสิบหก วัตต์ ซึ่งตัวนี้สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา สี่สิบเจ็ด นาทีครับ ขยับมารุ่นถัดไปตัว Pro นะครับ ตัว Pro นี่ก็จะมีน้ำหนักแล้วก็ความหนาเนี่ยเพิ่มมาเล็กน้อย แต่ต้องบอกว่าเล็กน้อยมากๆนะครับ เพราะน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัมเท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าน้อยกว่าสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันทั่วๆไปเลยทีเดียว ความหนาของเครื่องอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ ตัวหน้าจอจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว โอ แอล อี ดี ความละเอียดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ พิกเซล Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพัน nits เท่ากัน รองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ ตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เท่ากันนะครับ part กล้องกล้องหลักใช้กล้องตัวเดียวกันเลย หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด แต่ว่ากล้องมุมกว้างเปลี่ยนใหม่เป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ และกล้องตัวสุดท้าย สอง ล้านพิกเซล เปลี่ยนหน้าที่จากกล้อง macro เป็นตัวกล้องสำหรับวัดความลึกแทน ตัวฟีเจอร์ เอ ไอ Vlog มาเหมือนเดิม แต่มีการเพิ่มโหมดตัว Night Scene Video สำหรับการถ่ายในที่มืดนะ ที่จะช่วยดึงแสงและสีให้ดีกว่าปกตินะครับ แล้วก็ตัวโหมด Macro Video นั่นเองสำหรับกล้องหน้าได้รับอัปเกรดเป็นกล้องคู่นะครับ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ และอีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้องวัดความลึก ทรี ดี Depth Camera สำหรับสแกนใบหน้าแบบ สาม มิตินั่นเอง และรองรับการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าแบบ สี่ เค ด้วย ด้านประสิทธิภาพตัวนี้มาพร้อมกับประสิทธิภาพระดับเรือธงใช้ชิปเซ็ตตัว Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง แรม สิบสอง กิกะไบต์ พื้นที่เก็บข้อมูลอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่คือเท่ากันเลยนะครับ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ และตัวสุดท้ายจะเป็นตัวน้องเล็ก HONOR 80 SE ครับ น้ำหนักนี่คือเบาที่สุดในซีรีส์เลย มีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมเท่านั้น ความหนาของเครื่องอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร หน้าจอตัวนี้ใช้หน้าจอตัวเดียวกับตัว HONOR 80 เลยก็คือตัว หกจุดหกเจ็ด นิ้ว โอ แอล อี ดี Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ part กล้องทำการลดตัวสเปคกล้องหลักเหลือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ ส่วนกล้องมุมกว้าง ห้า ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และกล้องมาโคร สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ มีโหมดวิดีโอ เอช ดี อาร์ มาด้วย กล้องหน้าจะเป็นกล้อง สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ เช่นเดียวกัน ด้านประสิทธิภาพนะครับ ก็จะสลับมาใช้ชิปเซ็ตจากฝั่ง MediaTek บ้าง เป็นตัว MediaTek Dimensity เก้าร้อย แรม แปด กิกะไบต์ พื้นที่เก็บข้อมูล สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ลดลงเหลือ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบหก วัตต์เช่นเดียวกันครับผม สำหรับราคานะครับ อันนี้จะเป็นราคาที่แปลงมาจากเงินหยวนนะครับผม ตัว HONOR 80 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ส่วนตัว Pro จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และตัว HONOR 80 SE จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ก็ต้องบอกว่าทั้งตัว แปดสิบ ธรรมดาและ แปดสิบ Pro เนี่ยมีความน่าสนใจสูงมากนะครับ แล้วราคาเข้าไทยก็คาดว่าอาจจะไม่หนีจากรุ่นที่แล้วเท่าไหร่นะครับผม อันนี้มารอลุ้นกันครับว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะครับผม ยังไงก็รอติดตามกันได้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ